สวัสดีครับอยู่กับช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิคนะครับ วันนี้เรามา เกี่ยวข้าวนะครับเนี่ย เกี่ยวข้าวเจ้าของ อยู่กับเจ้าKUBOTA DC95GM ของทีมงาน รถเกี่ยวครอบครัวนะครับ บริการดีเป็นที่หนึ่งนะครับ วันนี้เกี่ยวข้าวอยู่ที่ บ้านหนองม่วง บ้านผมเองครับตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา แต่ว่า นาอยู่โซนจักราชนะครับเนี่ย ข้ามคลองมาก็เป็น เขต อำเภอจักราชครับเนี่ยฝั่งที่ผมยืนอยู่เนี่ยเป็นฝั่งจักราช รถเกี่ยวติดต้นไม้ แต่ไม่เกี่ยวเขาออก มาดูกันต่อครับกับเจ้าคูโบต้า เดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นว่าเกี่ยวสะอาดไหม วันนี้อยู่ที่นาตัวเองนะครับ บางทีก็หัวซักหัวขวมจังหวะคม เจ็บเข่าลุก ตอนนี้ก็ลงเกี่ยววิ่งแรกแล้วครับ นี่อีกวิ่งหนึ่ง หน้าผมไม่หลายหรอกครับ <laughs> บ่อนละนิดบ่อนละหน่อย อยู่ใกล้ๆบ้านอีก ไร่กว่าๆ ตรงนี้ก็นาเนื้อที่เกือบ2 ไร่นะครับตรงนี้ เขาตั้งครับเกี่ยวได้เร็วมากครับ เขาผมไม่ค่อยล่มกับเขาเด้ เขาไม่ล่มด้วยครับเนี่ย คนไหนที่เขาล่ม ทำนาว่าเป็นปะนะเพิ่นว่า หรือปุ๋ยไม่พอพวกนี้ของผมเขาตั้งไม่ล่มกับเขาเลย รถเกี่ยวง่ายครับเขาตั้งเนี่ย โอ้ยหมด ท่านผู้ชมก็มาดูแล้วครับ จวดอย่างเดียวครับเขาล่มเฮ้ยเขาตั้ง วิ่งแบบจวดเลยครับดันได้เต็มที่นะครับเนี่ย เขาก็ไม่น้าเท่าไรดอก ตอนหวานมันไม่ค่อยขึ้น ตอนมันโดดแรงตอนหวาน ไม่มีเวลาไปเด้
แกเนี่ย ไอ้บูทำเมื่อแกเข้าไอ้ไงนี่นะ
ของสภาจัก3 วัน
ฮะ
จัก3 วันก็เกี่ยวกันได้เนี่ย
ยังว่าในละบอกอีกวันศุกร์วันเสาร์วันศุกร์มันเนี่ยการศุกร์มันก็ได้ดอก
นั่นแล้ว
แต่ว่าไม่ใช่มาแล้วหนีไปอีกกูก็ปวดหัวกันไม่รู้ว่าไง ที่ก่อนไปตามถึงโน่นที่บวงหุ่นเนาะ
ช่วงนี้เขาลงบ้านเองกันแหล้ว
เนี่ย
บอกแกไว้เลยแล้วก็แกก็จัด
บอกมันแล้วบอกแล้ว
ช่วงนี้แกก็ลงบ้านเองกันเลย มีทีมงานดูเดินดูเขาเลี่ยให้ได้ด้วยนี่ เจ้าของรถเกี่ยวครับ เอารถไถมาบริการนะครับ เสร็จแล้วก็มาเดินเก็บเขาเลี่ยให้พวก
เพราะงั้น รถนี่นะไปห้อยรถรอบนี้ไง
ก็จะ ไล่เอาออกไปนี่แหละ
อันนี้ว่ามันเกี่ยว
ยังเนี่ย
เนี่ยด่าดูพี่นี่
มันก็เป็นตาเกี่ยวเลย หน้ากับพวกหน้ากับจะเกี่ยวได้หมดเลย เวลารถไม่ใครไม่อยากเกี่ยว <laughs> ใกล้จะจบแล้ว
ถามเรื่องอะไรก็คือ
เดี๋ยวหอบฟางไม่ได้ไปยัดรูรั่ว
เดี๋ยว รถไปไม่ยอมเสียกันนะ โอ้
ตรงฝาท้าย
โก้งเลย
ยัดตรงข้างฝาท้าย
เออผมก็พามาแล้วเอาไปตัวว่า
ใครขับรถเอากับเขามา ไอ้หนูเนี่ย
กับเขาเดี๋ยวเขาไปบ้านไปบอกกัน ไม่รู้จะพอถึงเที่ยงบ่ แต่ไงดิจะโทรไปบอกเมียอีก เดี๋ยวหายแต่โทรไปเอาจะแป๊บ
เกี่ยววิ่งไหนดึงเนี่ย
โหลดบ้างเลยเดี๋ยวเขาไม่ได้ส่งไว้
เรียบร้อยแล้วครับต่อไปก็จะมาลงวิ่งที่2ละ วิ่งแรกก็เสร็จละ ใช้เวลา7 นาทีครับในการเกี่ยววิ่งนี้
ที่ไหน
โอ้ใช้เวลา7 นาทีเองตัวนี้วิ่งนี้7 นาทีแล้วเลยวะ
นั่นแหละ นี่ท้องก็ท้อง
เดี๋ยวจะมาลงวิ่งที่2แล้วครับ
ขายหัวไปกิโลละ8 บาท
เอามาวิ่งที่ 2แล้วครับ ร้อยเขาแพงๆก็ขายเนาะ
กิโลละ8 บาท
ลงเกี่ยววิ่งที่2แล้วครับ เอาตั้งแล้วมันเกี่ยวง่ายเนาะ
เออ
แต่หลังมาที่อ้อยกับมันล่มได้ด้วยเนี่ย
บลมอะไรกับบลม
<laughs>
ของหน้านู่น มันบอลนี่ มีเดินอยู่นู่นแต่ว่ามันก็ยังเขียวเท่ากัน นี่แหละนี่
แต่ใช้ว่าทำนาเป็นตัวนี้เขาบ่ล่มว่ากัน
เออ บ่รู้ละอันนั้นเขาง่วงเนาะ นอนรับดีขนาด
มาแล้วครับตอนนี้กำลังเก็บด้านข้างคันนา บิ่งนี่ก็เทิงเขาเทิงหญ้า <laughs> เทิงบ่อนกับหญ้า ตอนหว่านใหม่ๆมันบางมากเลยนะครับเนี่ย นี่ยังว่าดีอยู่ หมดแต่หลายโอ้หมด หมดกัดครับโอ้ ว่าได้ใส่บูทมา หมดกัด โอ้ย ใจโซโซ มาวัดตะโก พ่อรวย การเงินมัน ชีวิตมันสวย เดี๋ยวเศษเหลือเราก็จะเล็มโยนใส่ ด้านข้างถ้าตรงไหนเก็บไม่เกลี้ยงเราก็โยนใส่นะครับ นี่ยาหลาย รวบไปหมดแล้วครับทั้งยาทั้งเขา เลยพออุ้มไม่ด้วย ครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ